โจทย์กำหนดให้ A เป็นเซตคำตอบของสมการนี้ และ B เป็นเซตคำตอบของสมการนี้ ถ้า C คือเซตที่มีสมาชิกคือ A คูณ B โดยที่ A เป็นสมาชิกของเซต A และ B เป็นสมาชิกของเซต B สิ่งที่โจทย์ถามนะครับน้องก็คือแล้วเซตในข้อใดต่อไปนี้ เป็นสับเซต ของ C อ่างั้นน้องมาหาเซต A โดยการแก้สมการนี้กันก่อนนะครับ เลขยกกำลังนะครับ ขั้นแรกนะครับน้องก็ทำให้ฐานของเลขยกกำลังเนี่ยให้มันเท่ากันซะก่อน x กับ เก้า เอ็กซ์ น้องสามารถทำให้มันเท่ากันได้ไหมครับ น้องเห็นได้ว่า x กับ เก้า เอ็กซ์ เนี่ยน้องไม่สามารถทำให้มันเท่ากันได้ น้องจำไว้เลยนะครับถ้าเกิดน้องทำให้ฐานของเลขยกกำลังเนี่ยให้มันเท่ากันไม่ได้ให้น้อง take log เข้าไปทั้งสองข้าง และตรงนี้มัน log ฐานสามนะครับดังนั้น log ที่พี่จะ take เข้าไปพี่ก็จะ take log ฐานสาม ต่อมาจากความรู้พื้นฐานนะครับเลขชี้กำลังของค่าหลัง log น้องสามารถเอาเลขชี้กำลังนี้ เข้ามาคูณข้างหน้า log ได้ และตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเลขชี้กำลังนี้น้องสามารถมาคูณข้างหน้า log ได้ ต่อมานะครับการที่น้องจะทำตรงนี้ต่อได้เนี่ยน้องต้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า log m คูณ n ฐาน a จะมีค่าเท่ากับ log m ฐาน a บวกกับ log n ฐาน a ดังนั้นตรงนี้ log เก้าคูณ x ฐานสาม น้องก็จะได้เป็น log เก้าฐานสาม บวกกับ log x ฐานสามนะครับ ต่อมานะครับเก้าเนี่ยมันก็คือสามกำลังสอง น้องสามารถนำสองมาคูณข้างหน้า log ได้ และจากความรู้พื้นฐานนะครับ log สามฐานสามมันต้องมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ สองคูณหนึ่งได้สอง น้องเห็นได้ว่ามันอยู่ในรูปของ log x ฐานสามนะครับ เพื่อให้สมการนี้ดูง่าย น้องแทน log x ฐานสามเนี่ย ด้วยตัวแปร d นะครับ ตรงนี้น้องจึงได้เป็น สาม d กำลังสอง เท่ากับ สอง บวก d สมการพหุนามนะครับ น้องก็ย้ายให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์โดยสัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรยกกำลังสูงสุดเนี่ยมีค่าเป็นบวก ดังนั้นน้องก็ย้ายบวกสองบวก d มาไว้ข้างนี้นะครับ น้องก็จะได้เป็นลบ d ลบสองนะครับ ข้างนี้ก็เป็นศูนย์ต่อมานะครับ น้องก็แยก factor เลย หน้าคูณหน้าได้หน้า น้องก็จะได้ สาม d คูณกับ d นะครับ หลังคูณหลังได้หลัง ตรงนี้น้องก็จะได้บวกสอง ตรงนี้น้องก็จะได้ลบหนึ่ง บวกสองคูณลบหนึ่งได้ลบสองนะครับต่อมาใกล้คูณใกล้ได้ สอง d ไกลคูณไกลได้ลบ สาม d สอง d บวกกับลบ สาม d น้องก็จะได้ลบ d อ่าน้องก็แยก factor ถูกแล้วนะครับ ดังนั้น d ก็จะมีค่าเป็นลบสองส่วนสามและ d ก็จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ ซึ่ง log x ฐานสามเนี่ยก็คือ d ดังนั้น log x ฐานสามก็จะมีค่าเป็นลบสองส่วนสามกับหนึ่งนะครับต่อมานะครับจากความรู้พื้นฐาน ค่าฐาน log ยกกำลังด้วยค่าตรงนี้ น้องก็จะได้ค่าหลัง log นะครับ ดังนั้น x ก็จะมีค่าเป็นสามยกกำลังด้วยลบสองส่วนสามและอีกค่าหนึ่งนะครับก็คือสามยกกำลังด้วยหนึ่ง